ขณะนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มห้าสิบนาทีนะครับ ทุกคนยังไม่นอนหลับกันนะครับ หิวข้าวครับ จะพาไปกินข้าวหมกไก่ ข้าวหมกไก่บัตรคิวนะครับ ข้าวหมกไก่บัตรคิวที่ตลาดท่ากลาง เดี๋ยวนี้เราจะขี่ล้อเดียวกับสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ โดยผู้การของเรานะครับ วัยรุ่นนะครับ ไปซื้อข้าวหมกไก่กินกัน เดี๋ยวไปดูนะครับ
แล้วตอนนี้เราก็มาถึงข้าวหมกไก่บัตรคิวกันแล้วนะคะ ไปดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนค่ะ รถจอดเยอะมากค่ะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของพูดง่ายๆว่าสี่แยกท่ากลางเนาะ สี่แยกท่ากลางทุกคนคงจะรู้จักกัน ดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราเวลาที่เรามาถึงก็เกือบเกือบสามทุ่มยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีได้คิวที่สามสิบสองกับสามสิบสามนะคะ สมาชิกเราวันนี้ เร่เร่เร่เอาทุกคน
สวัสดีครับ ผู้การผู้การผู้การอยากกินข้าวหมกไก่
ยังไม่เคยลองเลย เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะแต่ดูจากปริมาณคนแล้วก็เชื่อได้ว่าอร่อยจริงๆค่ะ รีวิวมาเยอะมากว่าอร่อยจริงๆ ข้าวนุ่ม ไปดูหน้าร้านกันค่ะ
แลกไหมคะ
เยอะจริงๆ เคยทานหรือยังคะเร
ครั้งแรกค่ะครั้งแรก
ครั้งแรก นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกัน อร่อยจนต้องมาลองนะคะ ปกติก็จะไม่ได้กินข้าวดึกขนาดนี้ แต่วันนี้เก็บท้องรอ เพื่อจะกินข้าวหมกไก่บัตรคิวนะ เขาเรียกข้าวหมกไก่บัตรคิวหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้เรียกเอาเอง เพราะต้องมีบัตรคิวจริงๆนะคะ
ใหญ่ใหญ่คิว
นี่ขนาด นี่ขนาดครึ่งชั่วโมงเนาะ ก็ปาไปหลายคิวแล้ว
ขอห้าสิบห่อเดียว
ไม่ถึงตีหนึ่งหมดแล้ว
ก็คือร้านเปิดสี่ทุ่มครึ่งเนาะ ถ้าอยากได้คิวที่หนึ่งต้องมารอตั้งแต่ตีเท่าไหร่
เอาแบบไหนเอ่ยวันนี้
โอ้ยบาร์โทษนะคะ
วันนี้เอาแบบไหน
ออกไปไม่ได้เสียไม่ถูกเลยทีเดียว
คนเยอะคนเยอะมากมากเลย
เอานี้ค่ะ ตามโน้ตนี่เลย
จำรถนี่เลย
น่องตับไข่สามห่อ
โอเคน่องตับไก่สามห่อ
แล้วถ้าเกิดวันไหนฝนตกเนี่ยขายไหมคะ
ขายจ้ะ
อ๋อฝนตกก็ยังขายนะคะ อันนี้เครื่องในค่ะ เน้นๆ ดูในหม้อค่ะ ดูในหม้อ อันนี้ก็จะเป็น
หนึ่งร้อยกับสิบบาทนะคะ
เป็นพริกนะคะ ผักน้ำจิ้มก็
อ่า
ตอนนี้ถึงคิวที่สี่สิบหกแล้ว
ขอบคุณมากค่ะคิวที่สามสิบสามค่ะ
ต่อไปสามสิบสามค่ะ
น้องต้องใส่ไข่ไหมจ๊ะ
มี มีการช่วยทาน
<laughs> มีการช่วยด้วยนะ
ลองสามเก้าได้ไหมเยอะไหม
น้องน้องใส่ไข่ซ้อนน้อง
โอ้ได้แล้วค่ะอ๋อได้
ได้นะ
ตับนึง
ได้ได้ได้
เอาพอดีพอดีก่อนนะ
ใช่ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ทานข้าวเย็นเลยนะคะ เพื่อที่จะรอกินข้าวหมกไก่ ไม่ ยังเรียกไม่ถูกเลยนะคะ ว่าชื่อร้านอะไรแต่ว่าเรียกโดยส่วนตัวว่าข้าวหมกไก่บัตรคิวนะคะ เพราะว่าก็ต้องใช้บัตรคิวจริงๆด้วยนะคะ เดี๋ยวอ๋อด้านหน้าจะมีถุงอยู่แล้ว เดี๋ยวขออนุญาตช่วยบังนิดนึงนะคะ เอาค่ะช่วยค่ะ ไปดูในหม้อข้าวหรือยังคะ ซูมดูหม้อข้าวได้นะคะ ดูคนที่รอคิวนะคะ อ๋อนี่ค่ะผู้ช่วย เอาพริกด้วยนะ บางขออนุญาตเติมผักนิดนึงนะคะอันนี้ถุงนี้สำหรับสามห่อหยิบเองแล้วนะ
ได้ครับผมอ๋อ
ได้เลยค่ะ
ได้จ้ะ
ขออนุญาตค่ะ ค่อยไปล้างเอาใหม่นะ ไม่เป็นไรล้างไม่เป็นไรนะพริกเอาด้วยใช่ไหม ถ้าเหมือนพิเศษสามอย่างนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ห่อละห้าสิบจ้ะ
อ๋อแล้วถ้าสองอย่างล่ะคะ
สี่สิบจ้ะ
ถ้าอย่างเดียว
ยี่สิบจ้ะ
อ๋อเห็นไหมคะเริ่มต้นที่ห่อละยี่สิบบาทเท่านั้น อิ่มและอร่อย
ผมมีล้อแม็กด้วยนะฮะ
โอ้
เอาไหม
ล้อแม็ก
อันนี้
ล้อแม็กค่ะนี่คือล้อแม็กนะคะทุกคน
ไม่เผ็ด อ๋อเป็นพริกอ๋อ
อันนี้คือโดยปกติเนี่ยก็คือขายอยู่ที่นี่ที่เดียวใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจ้ะ
สามสิบสี่จ้ะสามสิบสี่ค่ะ แล้วเพื่อน
สามสี่
นั่นเลยค่ะ แล้วเพื่อนสองคิวแล้วค่ะแต่ว่าดิฉันยังไม่เสร็จเลยค่ะ โอเค อันนี้ เร่ๆสามห่อถือไว้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวเลย
เพื่อความไม่สับสนนะคะแยกไปเลยไม่ต้องไปกินของเพื่อนนะคะตัวเดียว
ใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่มาก ตอนนี้โอ้ตายแล้ว จ้าผักจะหมดแล้วค่ะ
ค่ะผักก็ มาคิวนี้ใช่ไหมคะ
ด้านนี้เลยค่ะ บัตรคิวด้านนี้ค่ะ โอ้ยจะหมดแล้วนะคะนี่เตรียมมาที่ห้าสิบนะคะก็คือเดี๋ยวจะรันรันใหม่ใช่ไหมคะบางพอหมดที่ห้าสิบนี้
จ้ะ
อ๋อใส่น้ำจิ้มไปยัง เช็คก่อนเช็คก่อน บัตรคิวใหม่ใช่ไหมคะ
จ้ะ
อันนี้เป็นบัตรคิวที่เรียกไปแล้วค่ะ โอเคเห็นไหมคะหมดที่ห้าสิบคิวแล้วนะคะเอาค่ะ แล้วก็ทีนี้จะเริ่มบัตรคิวใหม่ได้ยังไงคะบางอ๋อก็คือรันใหม่จากนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มันจะเรียงอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค คนมองเต็มไปหมดแล้วค่ะ ช่วยนะคะนี่ช่วยพลางเอาแต่แล้วหน้าจอดับเดี๋ยวนะคะแป๊บ อันนี้ตอนนี้ก็อยู่ที่อกอย่างเดียวสองห่อนะบังนะ
จ้ะ
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเป็นสะโพกบวกเครื่องในสองห่อ เพิ่ม speed นิดนึง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
หมก
อาการคล้ายๆอะไรไหมคะแบบนี้ไม่ใช่นะคะ ถูกไหม
ไม่ถูกไม่
ต้องแบบไหน
เหมือนถูกแล้วนะอย่างนั้นแหละ
เมื่อกี้ถูกนะ
เมื่อเมื่อกี้ครับแบบนี้ไม่ถูก
เมื่อกี้ก็คือค่าเวลาค่ะ โอเคเนาะ
เดี๋ยว
เอาเข้าไปว่าไปแล้ว
เดี๋ยวก็ต้องสลับอีก
ไม่ถูก
เดี๋ยวก็ต้องสลับอีก
เออก็ด้านหลังมันไม่มีเลข
ไม่ไงก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวคิวต่อไปเดี๋ยวนะ มันถาม
มันต้องเริ่มหนึ่งใหม่เดี๋ยว
ไปไหนแล้วคะตับไข่เซ่จ๋า
เอานี่สามสิบสี่เราต่อไปสามสิบห้าใช่ไหม
ไข่ปูไหน
อันนี้บังถึงไหนแล้ว ค่ะ
ก็ต้องพลิกต่อ
ว่าแล้ว
เออ
เอาถูกไหมนี่ถูกไหมถูกไหมถูกไหมทุกคนบอกก่อนเร็ว
ถามว่าถ้าหมดห้าสิบเราจะเริ่มที่ไหน
ก็งี้เอางี้นะเดี๋ยวเดี๋ยว
จะเริ่มที่หนึ่งเริ่มที่สามสี่ เออ
เดี๋ยวสามห้าก็มาสอดไว้ด้านบนถูกปะแล้วก็เดี๋ยวคนที่ได้ที่หนึ่งก็ค่อยหยิบจากข้างล่างแล้วกันนะ
ก็ค่อยคว่ำมานะ
ขอโทษนะคะบางท่านทำให้เกิดการสับสน รับคิวนี้คิวเดียวคือมั่วไปหมดแล้วค่ะ บางถึงอันไหนแล้วเอ่ย
เครื่องในจ้ะ
อ๋อโอเคค่ะ
น้องจ้าไม่ต้องเอาจอนนะ
ได้แล้วก็ต่อไปปีกเครื่องในไข่สอง
ขอบคุณมากนะคะ
คิวจะยาวก็เพราะว่าดิฉันนี่แหละค่ะ ปีกเครื่องในไข่สอง บางนี้ข้างในใกล้หมดหรือยังแล้วหลังจากนี้จะได้กินเครื่องในกันอีกไหมคะ
ตามมาถูกไหมคะ
อ๋อเห็นไหมคะหลังจากนี้ก็จะหมดแล้วนะคะ
ไม่อย่าอย่าแต่เป็นแต่ความมันเนี่ยเป็นในอยู่ที่นึงจะวนลงไหม
ถูกเลี้ยวถูกเลี้ยวเพราะมันหมดที่ห้าสิบอันนี้ที่ต่อจากห้าสิบก็จะเริ่มนับที่หนึ่งใหม่นะคะ อ๋อขอบัตรคิวขอบัตรคิวหยิบอย่างนี้เลยค่ะ
อ่าอย่างนั้นถูก
ร้านโต๊ะ
ตาบังมั่วไปหมดแล้ว บางอย่างที่ตังผิดนะ
ไม่เป็นไรหรอก
ให้บังได้กำไรอ่ะไม่เป็นไร
ปี
ปีกเครื่องในไข่สองนะคะโอเคใส่ถุงนี้แหละ
ได้จ้ะ
โอเคเดี๋ยวช่วยคิดทางเนาะ
ครับผม
ก็อันนี้สาม
เอาอกเอาปีก
เออร้อยห้าสิบเอานี้ไว้ก่อนนะ แล้วก็อันนี้สี่สิบก็เป็นร้อยเก้าสิบ สองอย่างกี่บาทนะสี่สิบ
สองอย่างสี่สิบจ้ะ
สี่สิบสองห่อก็แปดสิบเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะ สองร้อยเจ็ดสิบ อันนี้สามอย่างห้าสิบห้าสิบสองห่อร้อย
จ้ะแล้วก็
สามร้อยเจ็ดสิบบาทท้วน บางหนูทำบัตรคิวบางมั่วหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
สี่ร้อยค่ะ
สามร้อยกี่บาท
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยสิบ
ค่ะบอกสามร้อยห้าสิบได้ไหม
ขอบคุณมากนะ
โอเคค่ะบางขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
ในที่สุดก็ได้มาแล้วนะคะ ข้าวหมกไก่บัตรคิวนะคะ ในขณะที่ บังจัดให้เราหนึ่งคิวนะคะ ข้ามไปคิวเพื่อนอีกประมาณ สามสี่ คิวค่ะ และดิฉันก็ไปทำบัตรคิวเขามั่วไปหมดแล้วค่ะ ตอนนี้รีบกลับกันเถอะค่ะ
ครับ
ไปชิมข้าวหมกไก่กันดูค่ะว่าอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าไป
สวัสดีครับเรา มาซื้อข้าวหมกไก่นะครับ มากับผู้การ
ครับสวัสดีครับ
ซื้อกับผู้การกินข้าวหมกไก่ Let's go.